สวยอ่ะ จะถ่ายตรงไหนดี
อะไรตอนนั้นใหญ่ที่สุด
เดี๋ยวตอนนี้นะเราจะแวะกินข้าวที่นี่นะคะ ของสวน Imperial Park นะ เย้ ได้โตแล้วเหรอ
ใช่ใช่
เย
ไอจะเลือ้กเมนูยัง
เอาข้าวเทมปุระค่ะ
ข้าวเทมปุระ
ใช่ค่ะ
มีหลายชนิดไหม
うん、甘酒な、誰やったか注文しはったやん。
ข้าวที่เป็นข้าวเทมปุระมีชนิดเดียวค่ะ
ข้าวเทมปุระโอเคโอเคเซตข้าวเทมปุระนะโอเค
ใช่ใช่ ค่ะ นาโต FC เยอะนะ
Is it male or female? Is it
Female, female.
female? Oh, okay.
ฟีเม
How old is she?
ล
4 years, 3 years old.
Three, three, three years.
Oh, 3 years old.
อ่า
Hello.
ตอนนี้ทากาซังอันตัวเองนะเป็นข้าวหน้าไก่โอยากดงครับแล้วก็ข้าวเอจังเป็นเทมปุระคุณโท
ใช่
ทากาถึง6 โมงนะ6 โมง6 โมงเช้าแล้วก็ตอนนี้เที่ยงหิวมากเลย เนาะ แล้วก็เมื่อกี้ราคา2,680ประมาณเท่าไหร่700 บาทแต่ว่าอาหารน่าอร่อยมากเมื่อกี้ก็ข้างในร้านหอมมากกุ้งกับผักเกียวโตเทมปุระทากาว่า โอยากดงข้าวหน้าไก่ หิวมากแล้วご飯最高最高寝る寝る眠い眠い
อยากเดินเล่นมากกว่า
อืม
ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นนะคะ ตั้งแต่วันที่ 13 มีนาที่ผ่านมาค่ะ ถ้าเราอยู่ในที่ที่อากาศปลอดโปร่งแบบนี้นะคะ ในที่โล่งแจ้งอย่างเงี้ย ก็คือไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วก็ได้ค่ะ คือไม่ได้บังคับแล้วว่าต้องใส่หน้ากากเหมือนเมื่อก่อนนะ ฉะนั้นใครมาเที่ยวญี่ปุ่นหลังวันที่ 13 มีนาไปแล้วอะค่ะ ถ้าเราอยู่ที่ข้างนอกดูซากุระหรือว่ามาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบพวกห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าสถานีรถไฟในรถไฟอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าใส่หน้ากากดีกว่านะคะ ป้องกันทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วย แต่อย่างตอนนี้เอกับทากะอยู่ในที่ที่แบบอากาศปลอดโปร่งอะค่ะ ก็ไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้ ทีหลังเดินเล่นนะนะตัวนะ
ตอนนี้พูดประเทศแล้วช่วงนี้คนมาเที่ยวมาจากต่างชาติเยอะมากครับที่ไหนก็แบบฝรั่งต่างชาติเยอะคนญี่ปุ่นก็เหมือนกันครับออกมาเที่ยวข้างนอกบ่อยๆเยอะขึ้นครับ ถ้ากะเห็นข่าวในทีวีแล้วว่าที่โตเกียวดูซากุระได้ข้างนอกริมถนนกินกับข้าวได้กินสาเกได้ด้วยแล้วก็ไม่ต้องใส่หน้ากากนะ4 ปีครั้งแรกครับลามเป็นทุกคนเป็นโควิดก็เลยตอนนี้แบบสบายมาก
ありがとうございます。はい。แล้วก็ได้แล้ว
อุ้ยน่าอร่อยมาก
อืม
น้อยมากแต่ดูกันไหนเร็วเหรอ พูดเลยนะ
เออ
見てนะいっせーのでโอ้น้อยจริงด้วย
โอ้
<laughs> น่าอร่อยมาก
ไม่ใช่ ชามใหญ่เกินไปเธอ
ใช่ทองหลงไงจัง
ก็หิวมากเลย
อันนี้เป็นซาเกะครับผมใช้ซาเกะครับผมก็เลยกรีนกรีนดู
อ๋อ
ดมดม
เออหอมจริงด้วยค่ะเออจริงด้วยค่ะเออเออเออ
เนาะ เมนูนี้เรียกว่าโอยาโกดงข้าวหน้าไก่นะนาโตสวัสดีเลยข้าวหน้าไก่มีแห่งไก่ใช่ไหม
เออ
แล้วก็อันนี้ผักมิตสึบะดูสิครับนี่ข้างขวาเป็นผักดองชิบะซึเกะอันนี้ก็ผักดองเกียวโตนะท้องกลาง เหมือนเป็นสาหร่ายนะน่าจะเปรี้ยวนิดหน่อยแล้วก็อันสุดท้ายที่ทากาชอบมากเรียกว่าซากุระโมจิ
อ่ะอยากกินพอดีใช่ไหม
ขนมโมจิซากุระ ใช่อันนี้ใบซากุระจริงด้วยいただきますดูนะ卵แตกใน ใช่ไหมเอ๊ะจัง จับรู้แล้วน้อยไม่ใช่ธรรมดา
น้อยมากใช่ไหม
อันนี้ก็คือประมาณ100 กรัมเองいただきます
แต่ชามใหญ่บึ้มมากนะ
แต่ว่า รสชาตินะ ไม่ต้องบอกอะไร อร่อยมาก อืม
ไก่ชิมไก่
ご飯だยาข้าวข้าว
เอาเหรอ
โอ้ยซุปหอมซาเกะจริงด้วย
อืม
บ้าอร่อยมากเลยจังแล้วก็นี่ผักดองนะ
อืม
เปรี้ยว เปรี้ยว อืม อืมเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน อ่าโอเคโอเคโอเค คนมาเที่ยว Imperial Park นะที่นี่นะ สั่งข้าว แบบน้อยมากจนตกใจ
ไม่แนะนำว่าให้ทุกคนกินอาหารมาจากข้างนอกนะคะเพราะว่ามันน้อยมาก
แต่รสชาติชัวร์ได้ดี
แต่ว่า
น้อย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงก็ยังน้อย
ใช่ ไฮ
はいこれって返します。
あ、そのままで大丈夫です。
あ、わかりました。あ、すいません。
ขอบคุณค่ะ ありがとうございますทากากินเสร็จแล้วใช่ไหม
どうも。ใช่ใช่ใช่กินเสร็จแล้ว
ไอ้จังเพิ่งมา
เอ๊ะ เปิดให้นะเซโนเดโอ้อ๋อดีอยู่ดีอยู่เอจัง
อาย ไม่ใช่
มันน้อยเหมือนกันเลย
ข้าวประมาณนี้
อืม
กำมือนึง
โอเคแต่ดีอยู่ดีอยู่เอจังเซโน
แต่นอกนั้นเหมือนกันซุป
เหมือนกัน อร่อยมากนะซุปเอจัง
ถ้าค่ะบอกว่าซุปอันนี้ดอกซากุระนะคะทุกคน
ดอกซากุระจริงด้วยไหม
ดอกซากุระเหมือนกัน
ซากุระอร่อยมากกินแล้ว
ผักดองอันนี้เดี๋ยวคงให้ทากะเปรี้ยวๆ
โอ้ย อ่ะไม่ใช่ถ้ากซากุระ
いただきますนะ
อ่า
いただきますดอกซากุระจริงด้วยทากะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ดอกแบบดอกไม้เลยอ่ะ
ใช่ไหม
เฮ้ยซุปอร่อยค่ะ
เนาะ
เหมือนไม่ใช่มิโซะทั่วไปอ่ะมีกุ้ง2ตัวทากะแล้วก็มีเอ้ยมีหน่อไม้ด้วยทากะ
そうそう。うん。
ข้าวน้อยจริงตัก3ครั้งหมดเลย
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
ได้
うん。やっぱり美味しい。
แป้งเทมปุระอร่อย
おお。
อืม เฮ้ยแป้งมันอร่อยค่ะ
お、すごいやん。
แป้งเทมปุระ เอ้ย
美味しい。いいね。
ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าซากุระเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันหลายสายพันธุ์มากๆเลยหลายวันก่อนนะคะพวกเรานะคะก็ได้ไปดูซากุระที่เป็นสายพันธุ์บานเร็วค่ะซากุระที่บานเร็วนะคะชนิดนี้เรียกว่าคาวาสึซากุระค่ะ
วันนั้นดูคาวาซึซากุระที่เตียวเตียวโยโดกาวะนะ
ใช่แล้วก็ซากุระตรงนั้นน่ะค่ะเป็นซากุระที่เป็นสายพันธุ์บานเร็วแล้วก็จะเป็นสีชมพูแบบสีชมพูเข้มอะสีชมพูเข้มกว่าสายพันธุ์ทั่วไปวันนั้นที่เราไปนะคะก็จะเจอแบบทั้งคนญี่ปุ่นเองแล้วก็ชาวต่างชาติโดยเฉพาะคนเวียดนามนะคะเยอะมากเลยวันนั้นที่เอกับทากะไปนะก็วันนั้นได้ไปดูถ่ายรูปก็สนุกมากๆเลยค่ะแต่วันที่เราไปเหมือนแบบเริ่มร่วงแล้วเอคิดว่าวันนี้ถ้าไปก็อาจจะแบบไม่มีแล้วแล้วก็วันนี้นะคะสายพันธุ์ที่เอพาทุกคนมาดูนะคะชื่อสายพันธุ์ว่า
อืมใช่
<laughs>
ソメイヨシノ。
ไม่ใช่ พันธุ์สีขาวถ้ากลับไม่ได้พูดอันนี้
ああ、あれは、しだれ桜。
เออใช่
しだれ桜。
<laughs> ใช่ค่ะวันนี้ก็พามาดูสายพันธุ์ที่เป็น ย้อยๆห้อยๆนะคะอันนี้เอก็รู้สึกว่าชอบเพราะว่าเวลาเราถ่ายรูปกับมันอ่ะมันจะแบบอยู่ใกล้เราอ่ะเออชาร์จอะไรเงี้ยแล้วก็อาทิตย์หน้าก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีเยอะที่สุดในญี่ปุ่นก็คือสายพันธุ์อะไรคะ
ว่าソメイヨシノ。
อืมใช่แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งคืออาทิตย์หน้าฝนจะตกแบบเยอะเลยค่ะทั้งอาทิตย์ก็อาจจะทำให้แบบซากุระแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใครมาญี่ปุ่นช่วงปลายเดือนนะเอว่า ว้าวแน่นอนเลยค่ะ
แต่จริงๆปีนี้ซากุระเสียได้ไปเลยเพราะว่า วันนี้ เพิ่งเริ่มบานซากุระใช่ไหม แต่ว่าหลังวันนี้ฝนตกหนึ่งอาทิตย์
If I'm gonna love somebody, I just wanna love you.
อันนี้ก็จะเป็นซากุระสายพันธุ์ที่แบบย้อยๆนะคะ ห้อยๆนะ น่ารักมาก
If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. If I'm gonna love somebody, I just wanna love you.
ก็ยังไงนะคะ ถ้าใครมาญี่ปุ่นช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ก็อย่าลืมแวะไปถ่ายรูปไปชมซากุระสวยๆกันนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยี่
I just wanna hold you for forever.
นัดจัง
Every day you're making me better.
นัดจังทักทายเพื่อนอยู่
'Cause a love like this is rare. And I wanna take you there.